เพื่อนเขาถามมาว่าครูครับ มีดเราจะป้องกันการเป็นสนิมของมีดได้ยังไงบ้างนะฮะเราใช้วิธี ดี แอล ซี ในการเคลือบผิวมีดได้ไหมอ่า มีดมันเป็นสนิมได้ในมีอยู่ เอ่อเลือกจากที่ตัวตัวเนื้อวัสดุก่อนถ้ามันเป็นเหล็กกล้า ก็คือสามารถขึ้นสนิมได้ถูกไหมเช่น เอส เค ห้า เอส ห้าสิบ ซี ซุปไน ที่มันเป็นกลุ่มเหล็กอ่ะ มันขึ้นสนิมได้ทีนี้พอมันเป็นเหล็ก แล้ว เราไม่ต้องการให้มันขึ้นสนิมเขาก็ใช้เทคโนโลยีคือเหล็กกล้าไร้สนิมคือเติมโครเมียมเข้าไปกลายเป็น stainless steel นี่ ก็ขึ้นได้ไหมอ่ะก็ยังสามารถขึ้นได้นะเพราะแม่งไม่ใช่แท่งโครเมียมถูกไหมมันคือเหล็กผสมโครเมียม กลายเป็นโครเมียมเอ่อผิวผิวโครเมียมออกไซด์มาเคลือบผิวมันเอาไว้ นะครับ เท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้เหล็กมัน ไม่ขึ้นสนิม ก็ต้องมีตัวที่มาเคลือบระหว่างเหล็กกับความชื้นที่มันเคลือบกับมันอยู่อะถ้าเหล็กมันโดนความชื้นถูกไหม เนื้อของ โลหะเนื้อของเหล็กอะ ไอออนอะ มันก็จะเกิดสนิมออกไซด์เกิดที่ผิวมันเพราะมันโดนความชื้นไงมันจะแปรสภาพเหล็กกับออกกับความชื้นมันมารวมร่างกัน I have a ความชื้น I have a เหล็กตุ้มสนิม <laughs> นะ ก็จะเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าไม่อยากให้มันเป็นสนิมเราก็ต้องสร้างผิวออกไซด์ให้มันก็คือทำให้มันเป็นสนิมนั่นแหละแต่เป็นสนิมสีดำ อืม เช่นเอาไปชุบกับน้ำมันเครื่องเอาไปทำผิวไฟเงี้ยให้มันเคลือบผิวก็คือมันเป็นมันเป็นผิวสนิมของมันนะ ถูกป่ะแต่ว่ามันเป็นสนิมที่ทำที่เราสร้างมันขึ้นมาเพื่อไม่ให้เกิดสนิมสีแดงขึ้นไปอีก หรือเราเอาไปชุบ สารเคมีก็ได้นะครับก็คือทำให้ผิวมันเป็นสนิมนั่นแหละแต่เป็นสนิมสีดำ หลังๆผม ไปใช้มีดเซรามิกอ่า ก็จะอีกประเภทหนึ่งนะฮะ และเมื่อกี้เราเราเอาเหล็กไปทำให้มันเป็นสนิมละสนิมสีดำอ่ะแล้วเราก็เอามาใช้งานเพราะนั้นมันจะที่ผิวมันก็จะไม่ขึ้นสนิมแล้วนะฮะแต่อาจขึ้นได้เล็กน้อยนะอย่างที่บอกใช้ไปมันมีกระทงกระเทาะอะไรขึ้นมาเพราะว่าพื้นฐานมันก็คือเหล็ก อีกวิธีหนึ่งที่เขาทำกันซึ่งเป็นวิธีค่อนข้างจะไฮโซนิดนึงก็คือ ใช้ระบบ ดี แอล ซี Coating นะครับก็คือเอาผิวนั่นนะไปเคลือบ ดี แอล ซี เขามีบริษัทที่เขารับทำอยู่ นี่นี่คือผิวเคลือบ ดี แอล ซี นะแต่วัสดุใบมีดอ่ะอันนี้เป็นเป็น stainless steel นะ เอส สามสิบห้า วี เอ็น แต่เขาไปเคลือบผิวสีดำด้วยแล้วก็ใช้เทคโนโลยี ดี แอล ซี เพื่อมาโฆษณาไงว่าไอ้มีด เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยเอาไปเคลือบ ดี แอล ซี มานะเคลือบให้มันเป็นผิวสีดำเนี่ย นี่พอเคลือบก็คือเหมือนมีโลหะแล้วมีสารมาเคลือบอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นสนิมละแต่มันจะขึ้นตรงไหนขึ้นตรงคมอ่ะคมที่มันไม่ได้เคลือบอ่ะ อืมถูกไหมคมก็ยังคงเป็นเหล็กเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผิวมันอ่ะถูกเคลือบไปแล้ว คุณก็ไปจ่ายตังเงาค่าเคลือบนะฮะก็เสียตังเอาหน่อย อ่าแต่มันเท่นะมันได้แบบเป็นแบบเครื่องหมายทางการตลาดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เอาไป present ได้ว่าโอเคมีดใบนี้ทำให้ทำให้มันสีดำนะโดยใช้เทคโนโลยี DLC Coating นะอ่าเราไม่ได้แบบชุบเราไม่ได้ทำให้มันรมดำแบบบ้านๆนะอะไรเงี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่ง ข้อดีของมันนะก็คือมันมีคุณค่าทางการตลาดแล้วมันไม่เหม็นกลิ่นเคมี อืมมันเป็นการเคลือบผิวไงเคลือบผิวให้มันมีความแข็งแล้วก็มีความลื่น เวลาไปตัดชนอะไรเงี้ยมันจะลื่นฟลุดแล้วก็ผิวจะเป็นรอยได้ยาก แต่เป็นรอยได้นะเป็นรอยได้ยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการเคลือบแข็งด้วย นี่กับอีกวิธีหนึ่งคือการรมดำถ้ารมดำเย็นยังไงกลิ่นก็ยังมีอยู่นะครับกลิ่นที่มันเป็นสารเคมีอ่ะ นั่นคือนั่นคือข้อเสียของการรมดำเย็น มันก็ดำจริงนะแต่มันมีกลิ่น อาจจะไม่เหมาะกับการไปใช้ ในการปรุงอาหารอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนใช้มีดทั่วๆไปในการทำอาหาร เอ่อทำมาหากินก็ไม่ต้องไปเคลือบอะไรหรอกก็ใช้ใช้ไปขัดๆน่ะแล้วก็เอาน้ำมันเคลือบพรุ่งนี้คุณคุณก็หยิบมาหั่นอีกแล้ว รมดำแบบเย็น กันสนิมทนไหมพี่ กันสนิมทนไหมทนนะทนเลยแหละเพียงแต่ว่า ถ้าคุณเอาไปใช้งานเสียดสีอ่ะมันก็จะเกิดการขูดผิวออกมาอยู่แล้วอ่ะ เห็นไหม เขาเรียกอะไรดีอ่ะคือมันมันถ้ามันมีการเสียดสีอ่ะยังไงมันมันก็มีรอยอ่ะเออยังไงมันก็มีรอยอ่ะแต่ถ้าคุณจะเคลือบให้มันสวยงามตาคุณไม่ได้เอาไปใช้เลยเลยนะก็เป็นวิธีหนึ่ง ทีนี้ล่ะจะดำมากดำน้อย แล้วแต่แล้วแต่ความใจเย็นของคุณเลยคุณต้องเคลือบมันนานๆหน่อยอ่ะไม่งั้นมันจะ ดำไม่ถึงใจสักที <laughs> ต้องต้องเคลือบหลายๆชั้นหน่อยมันถึงจะดำสวยแต่ถ้าคุณเอาไปใช้งานยังไงมันก็เป็นรอย ยังไงก็เป็นรอยไม่เป็นรอยมานี่ทำให้ดูรับประกันว่าเป็นรอยแน่ๆอ้าวจริงเหรอพี่ท้าทายเอากระดาษทรายถูดิไม่เป็นรอยมานี่เลย <laughs> ยังไงก็เป็นรอย เห็นป่ะเออให้เราเข้าใจมันก่อนนะฮะ ทำ powder coat มีดดีไหมอ่า powder coat ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ DLC เนี่ย คือคือเราทำเองไม่ได้ เราทำเองไม่ได้เราต้องเสียตังค์แต่ powder coat เราสามารถทำเองได้ด้วยนะถ้าเรารู้วิธีทำนะแต่อันเนี้ยมันจะบางกว่า เออถ้าทำ powder coat มันจะหนา แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะมีด easy ก็ powder coat ก็เท่อีกแบบนะใช่ป่ะเออก็ไปลองทำดู ใช้สีฝุ่นพ่นๆเอาน่ะก็สวยดีเหมือนกันนะเออ ไม่ใช่ไม่น่าเกลียดดูดีเลยแหละนะก็ทำได้อะใช่ป่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งให้ให้เข้าใจให้เข้าใจหลักการในการใช้งานของมันก่อนหรือวันนี้มีเพื่อนเขาทักมาถามเนี่ย เออเขาถามเกี่ยวกับครูครับอยากได้มีดใบตาย มีด cold steel เอาไปตัดกล้วยหน่อยนะเขาเขาคุยมาเงี้ย บอกผมว่าอืมเอาไปตัดกล้วยเล็กๆอะไรเงี้ยผมบอกไอ้มีดพวกมีดแบนพวกมีดนอกเนี่ยนะ มันมันไม่ได้มีความสามารถอย่างที่คุณคิดนะผมบอกก่อนนะถ้าคุณจะเอาไปหั่นตัดเฉือนน่ะมีดไทยเถอะ ถูกป่ะ มันเป็นหลักฟิสิกส์เลยน้ำหนักเลยน้ำหนักกับขนาด สร้างแรงปะทะสร้างโมเมนตัมมันแค่สวยและเท่พี่มันแค่สวยและเท่แต่ถ้าจะพกเหน็บเข้าป่าถามว่าจำเป็นไหมต้องถามตัวเองก่อนมันไม่สามารถมันไม่สามารถทำงานทำงานได้ชนะไอ้มีดมีดแบบ มีดด้ามบ้องสิบนิ้วไม่มีทางสู้ได้หรอกนะเพราะน้ำหนักมันไม่มีเท่าขนาดนั้นเป็นมีดตัดเฉือนมีดต่อสู้มีดสวยๆถ้าอยากได้มีดใช้งานได้มีดไทยมีดการเกษตรจบ แค่นั้นเอาไปเทียบกันไม่ได้อันนี้คือซื้อให้มันดูงามตา เท่านั้นซื้อให้มันดูงามตาซื้อมาเออเราอยากได้เว้ยเรามีตังเราก็ซื้อ ใช่ไหมแต่มันจะสู้มีดมีดการเกษตรไม่ได้วัดตามขนาดเลยฮะ <laughs> วัดตามขนาดของมีดเลยฮะ โอเคป่ะอ่าแต่โอเคอยากได้สักเล่มนึงอยากได้แบรนด์เนมสวยๆออกนายสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ่าอันนั้นตรงงานแต่ถ้าซื้อไปลุยอ่ะยังไงก็สู้มีดไทยสู้อีเน็บไม่ได้หรอก นะฮะ โอเคไหมเอาแล้วอีเน็บนี่มันดีสุดในโลกเหรอขอให้มันขนาดพอๆกันอ่ะมันใช้งานได้เหมือนกันแหละอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไปไปทำ test มีด knife show อะไรพวกนั้นนะอันนั้นเขาเจาะลึกในรายละเอียดนะอันนี้ผมบอกใช้งานทั่วๆไปนะคุณเดินเข้าไปเลยป่ากล้วยอ่ะมีดขอให้แม่งขนาดเท่ากันอ่ะมีผลเท่ากันแหละ โอเคไหมมีผลเท่ากันเลยไม่มีปัญหา แต่ขึ้นศาลก็มีผลเท่ากันด้วยนะ <laughs> อ่า